โหโดนมาก โดนทุกจุดเลย แบบจี๊ดขึ้นสมองเลยนะ ผมก็จะมาเล่าความประทับใจตั้งแต่ แรกเลย เข้ามาถึงเนี่ยก็จะเจอคุณหมอก็มีการปรึกษากัน แล้วก็ตรวจชีพจร คุณหมอก็บอกว่าผมมันมีปัญหาเรื่องธาตุไฟ ก็มีปัญหาเรื่องการนอน จริงๆผมก็บอกคุณหมอว่าจริงๆผมนอนตะแคงข้างซ้าย ก็จะมีเอฟเฟกต์ กับการปวดข้างซ้าย แล้วก็เริ่มกดจุด กดจุดตอนแรกๆก็กดที่คอกับบ่าตรงสะบักนะฮะโหโดนมาก โดนทุกจุดเลย แบบจี๊ดขึ้นสมองเลยนะ แต่พอหลังคุณหมอกดจุดปุ๊บ กดจุดที่หลังเสร็จเนาะคุณหมอก็จะมีการประคบร้อน ด้วยลูกสมุนไพร กลิ่นหอมด้วย แล้วก็แบบว่า ช่วยในการแบบว่าลดบวม ลดอาการตึงอักเสบอะไรเงี้ยครับผม แล้วถ้าเกิดใครสนใจจะมานวดออฟฟิศซินโดรมแบบผมเนี่ยนะครับ หายแน่นอน แนะนำมาที่นี่เลยครับผม Abhai Wellness ครับผม สุดยอด คุณหมอเก่งมาก